สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับโบและวิดีโอ เอาอะไรดีอะ
รีวิว นำเหนือก็ได้อ่ะ
<laughs> ไม่ตอนนี้โบอยู่ที่ ห้วยไร่อารีนาของพี่ก้องห้วยไร่นะคะทุกคน
อีลีน่า
ห้วยไร่อีหลีน่ามาสคอตลิงยักษ์
เรามาตอนนี้เอา
นี่ตรงนี้ อ่านเองนะอันนี้ออกสื่อไม่ได้ มาแวะถ่ายรูปพอดีว่าเข้ามา นำเหนือคาเฟ่ใช่ไหมก็เลยบอกเป็นทางผ่านกลับบ้านก็เลยมาแวะถ่ายให้ทุกคนดูนิดนึงนะว่า สนามห้วยไร่อารีนาเนี่ยมีอะไรบ้างจริงๆอ่ะมันเป็นสนาม เตะบอลใช่ไหม
ใช่
เป็นของพี่ก้องห้วยไร่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่ามันมีอะไรบ้างนะคะทุกคนเดี๋ยวโบจะบอกให้ดูสั้นๆนะ เข้าได้ใช่ไหม
เข้าได้ดิไม่ได้ปิดประตู
ตามโบมาตามโบมา
ลงไปเลย ลงไปนี่
เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นที่ขายของ
เรามาตอนนี้ เอา
นี่เห็นไหมเข้ากับธีมไหม เข้ากับธีมมากๆเวอร์ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ถ้าเป็นวันงานจริงๆอ่ะแถวนี้จะเป็นแบบร้านขายของ
ร้านขายของ
ร้านค้า
นี่เราจะเดินไปสนามแข่งกันนะฮะ
ไปกันนะคะ เห็นไหม
มาตอนเงียบมาก private มากตอนนี้
ไพรเวทมากทุกคนคือไม่มีคนเลย
เกะเตะ อุณหภูมิตอนนี้ก็น่าจะประมาณ20 24
นี่เดี๋ยวโบให้ดูข้างนอกก่อนเนี่ยถ้าเป็นวันจริงๆอ่ะตรงนี้เขาจะเป็นร้านขายของร้านค้ามีห้องน้ำด้วยนะทุกคนไม่รู้จะมองเห็นไหมนู่น
เหมือนมีห้องน้ำเห็นตรงสุดๆไป
สุขาอยู่ตรงนู้น อันนี้เราจะเดินเข้าไปดู ข้างในว่าเป็นยังไงนะคะ
เอย
นี่จะได้ไหม
ขึ้นได้แต่ดูข้างล่างก่อนเดี๋ยวดูข้างล่างก่อน
อ่ะ เดี๋ยวโบพาดูข้างล่างก่อนว่าเป็นยังไง นี่ ได้มาเหยียบแล้ว เห็นป้ายไหมทุกคน ห้วยไร่อีหลีน่า
อันนี้คือนี่มาดูตรงนี้
อะไรอ่ะ
มีกล้อง VAR
คืออะไร
มีภาพช้าด้วยฮะเรามาดู VAR กัน จอ VAR ว่าฟาวหรือป้ายฟาวนะฮะ
อ๋อ
มีจอ VAR ด้วย
อันนี้ก็เป็นอัฒจันทร์นั่งได้ใช่ไหม
เนี่ย สำหรับที่นั่งคนดู ขออนุญาตเจ้าของสถานที่ด้วย
ขออนุญาตเจ้าของสถานที่ด้วยนะคะ
มา ตอนไม่มีคนแล้วอะ
ใช่คือไม่มีคนเลยทุกคนจริงๆ เรามาสนามฟุตบอลเราต้องมาเตะบอล โบเตะเข้าใช่ไหม เอายัง
เอาเลย
เย้ ทุกคนโบตอนนี้โบอยู่
เดินทะลุ
ข้างหลังสนาม แล้วนะคะโบจะพาไปดูข้างหลังว่าเขามีอะไรบ้างตรงนี้จะเป็นที่ ดูแลพี่เขาดูแลสนาม มั้งเป็นคนเฝ้าสนามให้
ใช่
นี่ตรงนี้ โบเขา
ดูป้ายดูป้าย
ดูป้ายดูป้าย อ่านเองนะอันนี้ออกสื่อไม่ได้
เป็นน่าจะเป็นห้
ห้องน้ำผู้ชาย
องน้ำผู้ชายนะฮะ
บักภาค
อันนี้เป็นห้องน้ำผู้ชายก็
บักภาค คำว่าบักก็คือ
ผู้ชาย
ใช้คำเรียกผู้ชายนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้นะเป็นห้องน้ำผู้หญิง
อันนี้ห้องน้ำผู้หญิงนะฮะ
อีภาค คำว่าอี ก็คือใช้คำเป็นคำเรียกผู้หญิง ห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้
โอ้โหสร้างห้องน้ำพร้อมเรียบร้อย
ห้องน้ำสะอาดสะอ้านมากเลยทุกคน
โอ้มีอเวนเจอร์ด้วย
โอ้ยมีอเวนเจอร์ด้วยอ่ะ เพราะนี่ไงน้องไข่เจียวชอบ เคยเห็นอยู่
FC เนาะ FC น้องไข่เจียว
FC น้องไข่เจียวนะคะน่ารักมากเลยอ่ะ น้องของน้องไข่เจียวจะชื่ออะไรเลย นี่ไข่ดาว ไข่ดาว
อเวนเจอร์ อเวนเจอร์หน้าตาน่ารักมาก
น่ารักมากหน้าเหมือนไข่เจียวเลยอ่ะ ไอรอนแมน กัปตันอเมริกาหน้าเหมือนไข่เจียวมาก
อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นห้องอาบน้ำหรือเปล่าห้องสุขาเหมือนกันนะ
ลูกค้า คือห้องน้ำเยอะมากเลยทุกคน คือแบบเอาไว้รองรับจริงๆอ่ะ
นี่ระบบประปาพร้อม
อยากมาเห็นแล้วอยากมาจริงๆอยากมาวันจริงอ่ะอยากมา ดู
โอ้ยอุณหภูมิตอนนี้สุดยอดมาก เรามาเนี่ย
กว้างมากเลยเนาะ
ดูบรรยากาศดีมากแสงสี
ค่ะทุกคนโบก็จะกลับแล้ว พามาแวะดูเฉยๆ เพราะว่าเป็นทางผ่านกลับบ้านเพราะว่าโบมาดำเนินคาเฟ่ใช่ไหม แล้วผ่านเป็นไอสนามฟุตบอลพี่ก้องก็เลยแวะพาทุกคนมาดูว่าห้วยไร่อีหลีน่ามีอะไรบ้างนะคะ เป็นสนามแบบใหญ่มากจริงๆ
น่ามาน่ามา
ใช่ เวลาเขาจัดงาน
น่าสนุกดี
เทศกาลฟุตบอลนะที่เขาจัดอะ หน้ามันน่าสนุกอะอยากเจอน้องไข่เจียวกับแม่เบลอะ FC น้องไข่เจียวนะคะ โอเค เดี๋ยวโบจะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน ขอปิดคลิปแค่นี้เลยแล้วกันเนาะ สำหรับคลิปหน้าโบจะพาไปนำเหนือที่ไหน ฝากติดตามโบด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปเก่าๆของโบด้วยนะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
รอดูไลฟ์สดรอดูไลฟ์สด
ค่ำมืดอ่ะ มันค่ำมืดแล้วค่ำเร็วมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวต้องกลับบ้านแล้ว
รอดูไลฟ์สดวันงาน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย